โควิดรอบ2มาแน่ หนักกว่าเดิมเป็น2เท่า เพราะมันกลายพันธุ์แล้ว หลังจากวันที่ 21 มิถุนาที่ผ่านมา สุริยุปราคาทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่เม็กซิโก ภูเขาไฟระเบิดที่อินโดนีเซีย การที่เกิดสุริยุปราคารอบนี้จะส่งผลให้เหตุบ้านการเมืองในประเทศไทยและทั่วโลกสั่นสะเทือน ศาสตร์โบราณที่นักโหราศาสตร์ทั่วๆไปไม่มีใครได้เรียนรู้แบบจริงจัง เป็นศาสตร์ที่พยากรณ์ได้เชิงลึกมาก โดยใช้ตำราพม่าผสมกับเวลาในการพยากรณ์ ซึ่งเวลาพยากรณ์เนี่ยมันเป็นหลักการที่นักพยากรณ์ทั่วๆไปไม่ได้ใช้